บริษัทปตท.จำกัดมหาชน Kick Off โครงการปรับภูมิทัศน์บริเวณคลองเปรมประชากร พร้อมร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียว ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยมีนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ประธานกรรมการ นายอรรถพลเลิกพิบูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานปตท.กว่า สามร้อย คน ร่วมปลูกต้นไม้ณถนนกำแพงเพชร หก แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมาปตท.ได้จัดสรรพื้นที่ติดคลองเปรมประชากร จำนวน สิบ ไร่ ในโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนกำแพงเพชร หก ซึ่งพื้นที่นี้มีจุดเด่นในการเข้าถึงได้ สาม เส้นทาง คือทางล้อ จากถนนวิภาวดีรังสิต ทางราง จากสถานีรถไฟสายสีแดง ทุ่งสองห้อง และทางเรือถึงคลองเปรมประชากร โดยพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ออกแบบให้มีสวนเฉลิมพระเกียรติที่บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ต่อประชาชน เพื่อสืบสานประวัติศาสตร์พื้นที่ ภูมิทัศน์วัฒนธรรม และตั้งใจให้พื้นที่แห่งนี้สร้างความสงบร่มเย็นให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงสร้างการเติบโตให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมือง โดยคำนึงถึงระบบนิเวศที่ยั่งยืน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยปตท.ได้จัดเตรียมต้นไม้ใหญ่และกล้าไม้อาทิ ต้นพยุง ต้นปี ต้นประดู่ป่า รวมกว่า สามร้อย ต้น สลับกับพุ่มไม้ขนาดกลาง รวมพันไม้กว่า ห้าสิบสี่ ชนิด มาปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยแนวทางการปลูกต้นไม้จะเป็นการจัดสรรโครงสร้างของต้นไม้ตามธรรมชาติ อนุรักษ์ต้นไม้เดิมในพื้นที่ และปลูกเพิ่มเติมตามแนวคิดของการใช้ต้นไม้ในโครงการ คือ ต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ต้นไม้พื้นถิ่นลุ่มแม่น้ำภาคกลาง ต้นไม้สำหรับพื้นที่แก้มลิงชีวภาพ และต้นไม้เพื่อสิ่งแวดล้อม ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี ปตท.ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ผ่านการดำเนินงานในทุกมิติ ควบคู่กับการดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล โดยมุ่งพัฒนาธุรกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และเป็นองค์กรที่ดีของสังคม พร้อมจุดพลังและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้เติบโตเคียงข้างกันไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป สี่สิบห้า ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต